สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกวันนี้จะพามาเยี่ยมชมปราสาทหินนะครับหลังจากที่เราไม่ค่อยได้มาออกนอกออกนอกสถานที่กันก็หลายนานๆแล้วนะครับนะคลิปล่าสุดน่าจะเป็นวิหารอาโบสถ์สีน้ำเงินนะครับของทางอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร วันนี้ครับผมจะพาพี่ๆมาเยี่ยมชมปราสาทหินที่อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นปราสาทหินที่สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด นะครับอ่าแต่ไม่รู้ว่าจะมีครูกายแก้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามตามไปดูนะ <laughs> นะครับสันนิษฐานว่าปราสาทหินแห่งนี้สร้างขึ้นมาในในรูปแบบของอโรคยาสารหรือโรงพยาบาลในยุคอดีตนะครับในยุคของโบราณครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมรายละเอียดใกล้ๆคร่าวๆด้วยกันวันนี้ฝนตกตลอดทางเลยนะครับพี่ๆรีบตามมาครับตามมาเดี๋ยวฝนตกหนัก ปราสาทหินแห่งนี้เป็นปราสาทหินที่มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็มีการขุดค้นพบเจอทับหลังนะครับแล้วก็มีการประกอบอาคารขึ้นมาใหม่นะครับในรูปแบบของอโรคยาสารนะครับเป็นโรงพยาบาลในยุคโบราณและทางวัดก็ยังได้เก็บรวบรวมวัตถุโบราณไว้อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูที่ปราสาทแล้วก็จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในปรางประธานก่อนนะครับตามมาครับ โดยรอบปรางประธานก็จะมีซุ้มกำแพงกำแพงแก้วแล้วก็จะมีโคปุระหรือซุ้มประตูด้านหน้านะครับนะเพื่อที่จะมองทะลุเข้าไปก็จะเป็นปรางประธานนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านในด้วยกันครับ นี่ก็จะเป็นคุ้มซุ้มโคปุระนะครับ ก็คือเป็นซุ้มประตูนะครับสันนิษฐานว่าด้านบนเครื่องหลังคาน่าจะเป็นเครื่องไม้นะครับ แต่ก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ว่าปัจจุบันก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่โดยให้คงรูปเขาคงเดิมอยู่ครับ แผนผังของปราสาทหินแห่งนี้ก็จะคล้ายๆกับปราสาทหินทั่วๆไปที่อยู่ในภาคอีสานนะครับ ที่เป็นในรูปแบบของลักษณะของอโรคยาสารเช่นด้านขวามือของผมนี้ก็จะเป็นบรรณาลัยนะครับ ที่จะเป็นเปรียบเสมือนเป็นอาคารสี่เหลี่ยมที่เก็บ เอาไว้เก็บประมาณเป็นคัมภีร์เป็นเครื่องของสิ่งเครื่องใช้ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เดี๋ยวตามมาครับไปดูกัน ด้านในนี้ก็จะเป็นบรรณาลัยนะครับ ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสามารถเข้ามาให้ชมได้ด้านในนะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นแหล่งเก็บรวบรวมคัมภีร์ต่างๆ ที่อาจจะเป็นตำรับตำรายาเนื่องจากที่นี่เป็นอโรคยาสารนะครับ ในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็อาจจะที่เก็บตำรายาหรือสมุนไพรอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ก็จะเหลือเขาคงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าไม่ค่อยเหลือร่องรอยอะไรให้เห็นเลยนอกจากศิลาแลงนะครับ เนื่องจากโบราณสถานแห่งนี้มีอายุร่วมพันปีนะครับพี่ๆร่วมพันปีก็เลยอ่าศิลปะวัตถุก็อาจจะมีการถูกโจรกรรมหายไปเมื่อกว่าหลายร้อยปีที่แล้วนะครับ ศิลปะวัตถุต่างๆเช่นลายปูนปั้นหรือว่าลายแกะสลักต่างๆ ก็ลบเลือนไปตามกาลเวลาก็เลยเหลือแค่รูปทรงปรางประธานหลังนี้ครับ ศิลปะวัตถุที่เหลืออยู่ก็คือเป็นลายขอบประตูที่แกะจากหินทรายนะครับ อันนี้เป็นชิ้นเดิมนะครับ อ่า ก็ยังเหลืออยู่สมบูรณ์อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวเสียงมันจะก้องเดี๋ยวผมขออธิบายด้านนอกนะครับพี่ๆอ่า ด้านในปรางประธานนี้ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่แกะจากหินทรายหรือไม่ก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ น่าจะเป็นอ่าของดั้งเดิมที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ ก็คือต้องพูดข้างนอกนะพูดข้างในเดี๋ยวเสียงมันก้องนะด้านในก็จะเป็นแท่นเคารพแล้วก็มีคำกล่าวไหว้บูชานะครับ ก็จะมีธูปเทียนนะครับ แสงอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานด้านในพร้อมๆกันตามมาครับ สาธุนะครับ ก็ขอให้ผมและท่านผู้ชมรวมถึงทีมงานของผมด้วยก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีทุกชาติทุกภพมีเงินมีทองค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับหลวงพ่อนะครับรวมถึงบารมีของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดและผู้ร่วมสร้างอโรคยาสารแห่งนี้นะครับขอจงโปรดดลบันดาลให้พรนั้นจงสำเร็จสำเร็จและสำเร็จนะครับสาธุ เราไปดูด้านนอกอีกครับ ก่อนออกจากโคปุระด้านในนะครับก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุหนึ่งชิ้นที่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดในปราสาทหินแห่งนี้ก็คือนี่ครับทับหลังนะครับนี่คือทับหลังที่แกะสลักจากหินทรายนะครับเป็นศิลปะเขมรโบราณ สันนิษฐานว่าจะเป็นรูปมนุษย์นั่งอยู่ช้างบนช้างนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับยืนช้างเนี่ยยืนอยู่บนรูปหน้าการถ้าสมบูรณ์เนี่ยหน้าการก็จะหน้าการก็จะคลายพวงพวงดอกไม้ออกมานะครับเป็นศิลปะเขมรนะครับอันนี้นี่คือเป็นทับหลังของเดิมที่ยังถูกเก็บรักษาไว้ที่ ปรางกู่แห่งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่สวยงามอาจจะไม่สมบูรณ์มากแต่ว่าพอเห็นเขาโครงอยู่ แต่มาก เดี๋ยวจะพาไปดูโบราณวัตถุที่เก็บไว้บางส่วนที่พิพิธภัณฑ์ด้านข้างนี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดเอาจริงๆนะครับอันนี้ก็ผมชอบที่นี่มากเลยเพราะว่าดูบรรยากาศต้นตาลเก่านะครับมีต้นโพรู้สึกแบบบรรยากาศยังกับอยู่นครวัดเลยนะครับพื้นสีเขียวมีปราสาทหินมีหินอย่างเงี้ยสวยงามมากไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับเข้ามาวัดถ้าปราสาทเด่นแล้วก็ชูแต่ปราสาทอย่างเดียวไม่ต้องสร้างเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรก็แล้วแต่นะความเชื่อไม่ได้ว่ากันนะครับไม่ได้ว่ากันแต่รู้สึกว่ารู้สึกชอบที่นี่มากเลยปราสาทหินเด่นที่สุดเข้ามาเจอปราสาทหินเลยสุดยอดจริงๆขอยอมรับผู้ที่บริหารวัดแห่งนี้สุดยอดจริงๆครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บอ่าเป็นหินศิลาแลงซึ่งเชื่อว่านี่จะมีป้ายบอกว่าเป็นเป็นหินศิลาแลงที่เป็นลักษณะคล้ายเสาแปดเหลี่ยมนะครับอ่า ก็ไม่ได้โยกย้ายไปไหน แต่ว่าก็นำมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเสาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นศิลาแลงตรงนั้นจะเป็นหินทรายนะครับ และก็ยังพบใบเสมาที่สลักเป็นอ่าน่าจะเป็นรูปเจดีย์นะครับ ทั้งเสมาหินทรายแล้วก็หินอ่าเสาหินตรงนั้นสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงยุคของทวารวดีด้วยนะอาจจะเป็นการทับซ้อนของวัฒนธรรมก็ได้ ยุคทวารวดีอาจจะรุ่งเรืองตรงนี้และโลกล้างไปชนชาติขอมเข้ามาและมาสร้างอารยธรรมต่อเนื่องกันขึ้นมานะครับก็เลยเจอวัตถุโบราณสองยุคสองสมัยด้วยกันนะครับ ที่นี่เขาอาจจะอนุรักษ์สัตว์ปีกนะนกเยอะไปหน่อย <laughs> ถือได้ว่าสร้างนานแล้วนะครับเนี่ยเขียนไว้แต่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเนี่ยพระสังกัจจายน์องค์นี้นะครับอ๋อ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอ่าถัดจากอ่ากู ปางกู่แล้วนะครับอ่าออกมานอกวัดเนี่ยก็จะมีอ่าเป็นฐานคล้ายศิลาแลงน่าจะเป็นหมู่อาคารสันนิษฐานว่าน่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอ่าเป็นศาลาเปลื้องเครื่องนะครับสำหรับพระมหากษัตริย์ที่จะต้องมาเปลื้องผ้าตรงนี้ แล้วก็ พระราชดำเนินหรือเดินเข้าไปที่ปรางค์กู่เพื่อสักการะพระศิวะตามความเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับตามมาครับตาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นฐานอาคารที่สูงมากนะครับ เป็นฐานอาคารที่สูงมากเกือบสองเมตรกว่านะนะผมก็ร้อยเจ็ดสิบกว่านะดูสินะครับน่าจะสองเมตรห้าสิบนะครับอ่าโอเคอ่าถ้าใครทราบข้อมูลว่านี่คือเขาสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับพี่ๆคอมเมนต์กันได้ ซึ่งอ่าทางชุมชนหรือเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เนี่ยก็ดูแลดีมีการตัดไม้ตัดหญ้าดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบน หลายท่านอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนเขมรโบราณเขาเอาขึ้นอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอทำไมบันไดมันเล็กจังอันนี้ไม่ใช่นะครับ คือเขาจะมีไม้นะครับ มีไม้ลาดเป็นเป็นบันไดอยู่นะครับ แต่พอการระยะเวลามันผ่านไปนะครับ มันก็ไม้มันผุพังเหลือแต่ปราสาทหินนะครับ บางคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเท้าเขาเล็กหรือเปล่า มันเดินตรงไม่ได้ มันจะต้องเดินเฉียง <laughs> ความเข้าใจคือมันจะมีบันไดไม้พาดไปนะครับ โอเค แล้วตามมาครับ เราเดินขึ้นอย่างนี้ก่อน <laughs> เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นหลุมนะครับ ก็จะมีอ่ามีหลุมสำหรับเสียบเสาไม้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอาคารเป็นพลับพลานะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอฐานฐานสำหรับเสียบรูปเคารพ อ่าฐานสำหรับเสียบรูปเคารพทั้งหมดสามฐาน อาจจะนำเข้ามาไว้ใหม่ หรืออาจจะมีอยู่ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแต่อ้อนแต่ออกก็ได้นะครับ มันก็เราเกิดไม่ทันน่ะเราไม่มีใครเกิดทันนะครับ แต่เราก็เพียงแค่สันนิษฐานไปนะครับก็เนื่องด้วยเราก็เกิดไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเราจะสันนิษฐานก็คืออาจจะสำหรับเสียบแท่นเคารพของเทพเจ้าทั้งสามองค์นะครับของศาสนาพราหมณ์ก็ได้นะครับ พระศิวะอ่าพระตรีมูรติอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่ามันไม่เหลือร่องรอยอะไรเลย เหลือแค่ฐานแล้วก็มีอ่าแท่นสำหรับเสียบรูปเคารพนะครับอ่าหรืออาจจะเสียบเสียบวลึงแล้วก็มีแท่นโยนียื่นออกไปก็ได้นะครับ อันนี้มันก็เราก็สันนิษฐานได้ยากนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่พามาเที่ยวนะครับอ่าปรางค์กู่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดหากพี่ๆสนใจก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นปราสาทหินที่มีอายุเก่าแก่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกตอนนี้ก็ให้มันครบ หมื่นห้าพัน คนมาในวันนี้นะครับพี่ๆ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ